สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปฝึกฟังฝึกพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนฝรั่งกันต่อนะคะ ขอให้เพื่อนๆฝึกด้วยความสนุก ด้วยความอยากรู้ แล้วก็ฝึกทุกๆวันนะคะ เราไปฝึกกันเลยค่ะ Why have you not gone to sleep yet? Why have you not gone to sleep yet? ทำไมคุณยังไม่เข้านอน ศัพท์นะคะ Why ทำไม gone ไป เป็น verb ช่อง 3 ของ go นะคะ sleep นอน yet ยัง อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรง have นะคะ แล้วก็ gone นะคะ ให้สังเกตว่า have ใช้กับ verb ช่อง 3 นะคะ ซึ่ง gone เป็น verb ช่อง 3 ของ go นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Why have you not gone to sleep yet?
Work kept texting me about a problem with the ordering system at work. I was a manager who did the ordering before I stepped down, but I'm still asked to troubleshoot for them.
แบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะ
Work kept texting me about a problem.
Work keep texting me about a problem. ยังมีการส่งข้อความถึงฉันเกี่ยวกับปัญหาเรื่องงาน ศัพท์นะคะ Work งาน keep texting ส่งข้อความต่อไป ในที่นี้เราจะแปลว่ายังคงส่งข้อความอย่างต่อเนื่องนะคะ me ฉัน about เกี่ยวกับ problem ปัญหา เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Work keep texting me about a problem. ไปฟังอีกทีค่ะ
Work kept texting me about a problem
ส่วนต่อไปค่ะ
with the ordering system at work.
With the ordering system at work. เกี่ยวกับระบบการสั่งซื้อในที่ทำงาน ศัพท์นะคะ With กับ Ordering สั่งซื้อ System ระบบ At ที่ Work งาน เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ With the ordering system at work. ไปฟังอีกทีนะคะ
With the ordering system at work.
ส่วนต่อไปค่ะ
I was a manager who did the ordering before I stepped down.
I was the manager who did the ordering before I stepped down. ฉันเป็นผู้จัดการที่ทำเกี่ยวกับการสั่งซื้อมาก่อน ก่อนที่ฉันจะก้าวลงจากตำแหน่ง ศัพท์นะคะ I was ฉันเป็น manager ผู้จัดการ who ผู้ซึ่ง did ทำ ordering สั่งซื้อ before ก่อน step down ก้าวลง อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่า was แล้วก็ did นะคะ ซึ่งทั้งสองคำเป็นในรูปอดีตใช่ไหมคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะ เขาก็เลยใช้ verb อดีตนะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ I was the manager who did the ordering before I stepped down. ไปฟังอีกทีค่ะ
I was a manager who did the ordering before I stepped down.
ส่วนต่อไปค่ะ
But I'm still asked to troubleshoot for them.
But I'm still asked to troubleshoot for them. แต่ฉันยังคงถูกขอให้แก้ไขปัญหาให้พวกเขา ศัพท์นะคะ But แต่ I'm I am still ยังคง asked ขอให้ I'm asked ฉันถูกขอให้ Trouble ปัญหา shoot ซึ่งแปลว่ายิงนะคะ แต่ว่าในที่นี้เราจะแปลว่าแก้ไขนะคะ For สำหรับ them พวกเขา อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่า I'm still asked ซึ่งเขาใช้ I'm บวกด้วย verb ช่อง 3 ก็คือ asked นะคะ เป็นเรื่องของการถูกกระทำนะคะ อันนี้ก็คือฉันถูกขอให้นะคะ ซึ่งการที่เราจะพูดถึงการถูกกระทำเราจะใช้ verb to be นะคะ บวก verb 3 นะคะ และอยากให้เพื่อนๆสังเกตการเชื่อมเสียงของเพื่อนฝรั่งตรงคำว่า still asked ตัวสะกด L เชื่อมกับตัว A นะคะ จาก still asked ก็เป็น still asked เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ But I'm still asked to troubleshoot for them. ไปฟังอีกทีค่ะ
But I'm still asked to troubleshoot for them.
เราไปพูดโดยรวมอีกทีนะคะ Work kept texting me about a problem with the ordering system at work. I was the manager who did the ordering before I stepped down, but I'm still asked to troubleshoot for them. ไปฟังโดยรวมอีกทีค่ะ
Work kept texting me about a problem with the ordering system at work. I was a manager who did the ordering before I stepped down, but I'm still asked to troubleshoot for them.
You are a good worker. You are a good worker. คุณเป็นคนทำงานที่ดี ศัพท์นะคะ Are เป็น good ดี worker คนทำงาน เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ You are a good worker.
Ah, I do get extra pay for it.
I do get extra pay for it. ฉันได้รับค่าตอบแทนพิเศษ ศัพท์นะคะ Do get ได้รับ extra เพิ่มเติมหรือพิเศษนะคะ Pay จ่าย for สำหรับ it มัน ในที่นี้ก็หมายถึงการให้คำปรึกษาแก้ปัญหานะคะ อยากให้เพื่อนๆสังเกตการเชื่อมคำนะคะ ตรงนี้เขาเชื่อมตรง for it นะคะ R เชื่อมกับตัว I นะคะ for it จาก for it ก็เป็น for it เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ I do get extra pay for it. ไปฟังอีกทีค่ะ
Ah, I do get extra pay for it.
Great, but you have to rest enough. Great, but you have to rest enough. เยี่ยมเลย แต่คุณก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ศัพท์นะคะ Great เยี่ยม but แต่ have to ต้อง rest พักผ่อน enough เพียงพอ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Great, but you have to rest enough.
I'm not working tonight or the next night, so I'll be fine.
I'm not working tonight or the next night, so I'll be fine. ฉันไม่ทำงานคืนนี้แล้วก็คืนถัดไป ดังนั้นฉันจะสบายดี ศัพท์ค่ะ I'm not ฉันไม่ working ทำงาน I'm not working ฉันจะไม่ทำงาน Tonight คืนนี้ or หรือ next ถัดไป night กลางคืน next night คืนถัดไป so ดังนั้น I'll ก็คือ I will ฉันจะ be fine สบายดี อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่า I'm กับ working นะคะ เพราะว่าการใช้ ing เขาจะใช้กับ verb to be ใช่ไหมคะ ในที่นี้ am ก็คือ verb to be นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ I'm not working tonight or the next night, so I'll be fine. ไปฟังอีกทีค่ะ
I'm not working tonight or the next night, so I'll be fine.
Okay, I'm going home from work. Okay, I'm going home from work. โอเค ฉันกำลังกลับบ้านจากที่ทำงาน ศัพท์นะคะ I'm going home ฉันกำลังกลับบ้าน From จาก from work จากที่ทำงาน เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Okay, I'm going home from work.
That's good.
That's good. นั่นดีเลย ศัพท์นะคะ That ก็คือ that is นะคะ นั่นคือ Good ดี ให้เพื่อนๆสังเกตว่าคำว่า good ซึ่งเป็นคำบอกลักษณะนะคะว่าดี จะใช้กับ verb to be นะคะ Is ก็คือ verb to be นั้นนะคะ เราไปพูดอีกทีนะคะ That's good. ไปฟังอีกทีค่ะ
That's good.
ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่รับชมและรับฟังและร่วมฝึกไปกับคุณย่าตัวเล็ก แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย